สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับผมไม้ น้องคือเก่าครับผมวันนี้ไม้น้องปลาผือหกหกนี่แหละครับผมนี่ท่วมหัวเลยข้างหลังนี่ วันนี้ผมก็สิใส่เบ็ดป้อมคือเก่าแหละครับเพราะว่าไม้มันหกเนาะ ใส่เบ็ดป้อมเบ็ดโฟมนี่หยอดไปน้ำปลา กะ เหยื่อที่ผมใส่ก็เป็นเหยื่อบักหอยคือเก่าครับ หอย เชอรี่ครับ หอยเชอรี่นี่ครับผม เป็นประมาณนี้หั่นมาเรียบร้อยแล้ว ก็ มันนี้เฮาจิ นี่แหละครับผมจัดเลาะนี่เลย ด้านหลังเฮานี่แหละไม้หกปลาพื้ท่วมหัวเลยเลาะนี่ กับ ลงน้ำหนองครับช่วงนี้ก็ใส่ประมาณตอนนี้ประมาณหาโมงแรงครับผมหาโมงกว่าๆแล้วแต่ว่ามันยังแดดครับผม แดดดีครับห่อนไร ก็ นี่ครับผม เดี๋ยวเฮาลุยกัน ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ นี่ครับผม หมายเอา ปลาผือ หกขนาด มองนี่ มองนี่มาหกแต่พี่น้อง เอ้ย มันเละแต่ หยอดลงไปเลย ข้ามมองได้แล้วพี่น้อง ที่มองนี้สิมีสะพานข้าม เดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จังถามมาเบิ่งผลงานกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับผม พาพี่น้องนี่ครับผม มารุ่นเบ็ดไม้เฮานี่ครับผม หกขนาด ไม้นี่ก็ฟังนี่เด็ดเลยครับความหก <laughs> นี่ ไม้ก็สมุนนี่ เรียนมาเป็นกิโลเลยครับนี่ เรียนมาเป็นกิโลเลยเพิ่นนี่ เดี๋ยวเลาะเบิ้ง เบ็ดกันครับบัดนี้ <coughs> ปั่นจักรยานมาเรื่อยๆนะครับผม ใช้เวลาก็ ครึ่งชั่วโมง ส่วนสิมาหอดไม้ หกหลายแล้วคือบ่พี่น้อง เงียบกริบเลย ปอมผม อุ้ย ยังลากเขามาไกลเท่าล่ะ โตบ่ล่ะ โอ้ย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  โหโหโหมีโตครับมีโต เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ น่าจะปลาคอนั่นน่ะ งั้นฮิลี โอ้ยยังมัน ลากมาสักไกลเลย ครับผมแต้มแรกเป็นปลาคอครับ โอ้ย มาอีกแล้วครับผมนี่ เต่าครับโอ้ยถือเต่าอีกแล้ว หมานตะเต่านะพี่น้องโอ้ยเอาไป บ่ถือครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาปลาพี่น้องมีปลา ครับปลาดุกปลาปลาปลาดุกปุ๊บ ปลาดุกครับ ดุกโอ้ยงามๆเลยครับโอ้ เออตัวปลาดุกไหม นี่ครับผม ดุกสวยๆครับ เก็บครับ ม่นป่าอีกแล้วครับ ม่นป่าอีกแล้วครับ นี่บดถือครับ หลังนี้ล่ะ บวงยัง บ่ถือครับ ของผือจะซื้อครับ หลัง คือโอ้ย เดี๋ยวผมประคอ หลังนี้ดึงทางนี้ตายครับ เก็บครับ หุ่นหลังหลังนั้นก็น่าจะเงียบครับไกลๆขาวๆ หลังเบ็ดลากเบ็ดมาได้ครับ โอ้โห ดุกไงครับพี่น้อง อืม ตายนะ ตายตาย ดุกไง ลากเบ็ดมาเกลึกมาขวางครับ เดี๋ยวผมเก็บครับ หลังนี้ หลังนี้ นี่ดึงนะครับ ดึงเมื่อกี้ ปลาอะไรเอ่ย ของหยาเป็นพันละวันเลย โอ้โหปลาคอครับ นี่ครับผม คอน้อย ไปครับผมเก็บ หลังนี้ก็มีรุ่นนะครับ หลังนี้ก็มีรุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยยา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  ปลาดุกครับนู้น พันหญ้าลมอ้อมเลย ส่วนใหญ่กินเลิกครับเบ็ดปอมเบ็ดโฟมนี่ดุกปลาดุกงามครับเก็บครับ หลังนี้โอ้ปลาคอครับ คอน้อย นี่ครับผม ปนครับ จะเก็บ ใส่เบ็ดไว้นี่ เบ็ดผมไปใส่หลักพี่น้องปอมห้อง โอ้ย จมละ จมแล้วพี่น้อง อาจจะเป็นปลาไหลครับมันบ่อยู่ จมดึงลง เหลือแต่เบ็ด ปลาดิน จึงปลาดินอยู่นี่ อุ้ย พี่น้อง โอ้ น่าจะตัวใหญ่ โอ้ยตัวสวยครับพี่น้องใส่สวยใส่สวย เบิ่งจากลักษณะ การดิ้นแล้ว อยู่บ่ล่ะ พี่น้องเอ้ย หันนะโอ้ยอ่ะ ปลาขอปลาขอพี่น้อง นี่ตรงตัวสวยเลยพี่น้อง แต้มงามๆครับตัวนี้ แต้มงาม โอ้ ปิง ปิงกัดปลาเอ้า ไปไหม ไม่ ไปไป โอ้พี่น้อง โอ้ยหลังนี่ โอ้ยจ้าจ้าจ้า ใช่ล่ะ ดุกใหญ่ครับ ดุกโอ้ยเฮ้ย ดุกใหญ่ดุกใหญ่หลังนี่ โอ้ย อุ้ยดุกใหญ่โอ้ย อืมจัดการเลยครับพี่น้อง หมันหมัน คือใกล้ๆกันเลยครับพี่น้อง รั่วๆเลยนี่ เล่นกัน จุ่มนี้ เบิ่งครับพี่น้องปลาดุกใหญ่เลย โอ้มันของใหญ่เลย นี่ เป็นต้น จุ่มนี้มีรุ่นตลอดเลยพี่น้องดึง มีรุ่น ป่าว่าหลังเออโอ้ยถือบาท หลังหลังอยู่บ่อยู่ครับ อืม พี่น้อง หลังนี้เป็นเตานะครับโอ้ย มาอีกแล้วเตา เตาหน่อยหลายหลายครับ ปลาหกมีเตาครับ พวกนี้แหละครับที่เพิ่นกินเบ็ด กินบักหอยดีๆไป ไปแล้ว มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ มีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ลุ้น โอ้โห มาแล้วครับ อะไรครับ โอ้เด็ดเด็ดเลยครับพี่น้อง ไม้นี่เด็ดเด็ดเลย อันนี้ก็มีดึงด้วยครับ มีเบ็ดถือดึงครับ บ่มี เอ้า บ้านบ่มีพี่น้อง นี่นี่ มันเป็นปลาไหล ปลาไหลครับ ไหลอีกแล้วครับ ปลาไหลหรือว่าเอียนเท่านี้แหละไป ครับผม กู้เบ็ดยามเบ็ดแล้วแล้วนะครับผม โอ้หมุนปลา สัวสิ ออกมาจากป่าพื้ได้นะครับผม นี่ครับผมฟังนี่ไม้นี่ก็ถือว่า โอเคครับมาเบิ่งผลงานกันครับ เห็นบ่ครับพี่น้องผลงานเฮามื้อนี้ปลาไม่ตัวใหญ่มึงปลาดุกปลาดุกกับแบบอย่างอ้วนตับเลย มึงโอ้ปลาดุกงามๆ ปลาปลาตรงงามครับพี่น้องฟังเท่านี้ ปลาไหลสองตัว มันถือว่าที่เด็ดเลยครับ วันนี้ได้หลายโลอยู่ครับพี่น้องเนี่ย ปลา ปลาตัวงามครับตัวถือว่าปลาตัวใส่สวยเลยครับแถวนี้ครับ ฝั่งเท่านี้ถือว่าได้การเลย ปลาแบบอ้วนๆใหญ่ๆเลยครับ นี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบานๆเอามาฝากพี่ฝากน้องครับก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบานๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทาเบิ้งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ